คือเลือดเรา สายใยยังผูกกันเจ้า บาดนี้เออ
ทักทายสบายดีมวลหมู่สุคน เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าทั้งภายในและต่างประเทศกรมเวตรือ
ข้อความไว้ตรงที่เด้อ เฮ้ย เฮ้ย เลยล่ะ ไปจะตัดคลิปไป ฮะ อ๋อสบายดี โอ้ไปเรียกอะไรนี่วะ อ่ะได้แล้ว เอาดิกะลีอยู่ใช่ เสียงกินแจง ยาว ยาวกลางคือ แสงดิน มาหอดลูก
เดาอันนี้จบไหนบ่
ผมไม่รู้แหละ น่ะนกแลมาเหมือนกันนะเนี่ยกู
สบายดีเด้อสบายดีสบายดียามแรงๆไลฟ์สดที่อยู่แกงอาล่องทุกคนเลย
สระตำชาติดาวสุกุเตะเตะตัดดาว
ฮะ
เตะตัดดาว tôi ăn tao tôi ăn tao.
เวียกเก
เข้มก็ ไอ้สีมากเลย มาเปิดกระยะมานั่งที่จุฬาจุฬาว่า
เนอะเนาะ
มา
มา
มามา
มาก่อนเนาะ
เฮ้ย ตอนองค์เพื่อนแล้ว
ก่อนปวดแล้ว
เบิกยาไปสวด มานั่งที่จุฬาให้ไปอยู่วะถ้าจุฬาครับ มาก็เลยเลยลาจะประกาศอะไร เลย เนี่ยกันไหนก็mau ngamu nong mor teh nong teh teh ngap.
เองอันนู้นเด็ก มันก็สู้มาพอตัวเมืองเนี่ยนะ มาเลยอะไร
หืม
ตัวเมืองสิ นี่ จ้ะ คอยตาครับแน่ก็เหมือนกันแน่ แอมหน่อย แอมหน่อยครับ ผมสิกันหน่อยลงรอกก่อนผมสิ ตั้งในเนอะกี้ บางกะ บางเป็นประมาณไอ้ห่างดิ
มีหลายๆคนที่มาแล่นท่องเที่ยวทุกคนเลย อยู่ที่เซละนอง
อาคารเถอะอาคารอาคารเถอะอะไรมาได้
แต่มีพนักงานบ่ฮู้ว่าพวกเพิ่นมาจากไหนบ่ฮู้ทุกคนบ่ฮู้ว่าเพิ่นมาจากไสเนาะ บ่ดงก็บ่ฮู้ทุกคนเลย
อาคารบอกว่าดู เอามาโอนเลยไอ้
Now
แต่หมูก็ปล่อยปล่อยหมูก็เอาทีเรื่องผงกัน
อืม
วายไปดึงผงเนาะ
มอนยอนจนก็เป็นมอนยอน
มาโนนมันคุย ลงหากวายหนึ่งหรือ
บรรยากาศยามแลงทุกคนเลย ฝากเป็นกำลังใจหน่อยเด้อ ทักทายสบายดีผู้ใดเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวดงเป็นกำลังใจให้บ่าวดงทุกคนเลย มื้อนี้บ่าวดงกะโดนเมื่อวานนี่ก็ไลฟ์สดทุกคนแต่ว่ามื้อนี้ไลฟ์ยามมาแลงๆหลังจากไลฟ์สดแล้วก็สิไปหาน้องอยู่
ว้า
ในห้องหมอทุกคนเลย มีพนักงานมาหลายคนมื้อนี้ทุกคน พูนบ้านฝั่งนั้นทุกคนเลยฝั่งนั้นคือคือบ้านเด้อทุกคน มีหลายๆชาวบ้านมาอาบน้ำลงมาอาบน้ำทุกคนมีผู้สาวผู้แซ่บมีหลายคนทุกคนเลย เดี๋ยวบ่าวดงก็สิวางโทรศัพท์หน่อยหนึ่งเด้อทุกคนเด้อเพราะว่ายังสินุ่งเสื้อก่อน ฮะ เดี๋ยวเรือ เรือโต๊ะ เรือเราเนี่ยเป็นไงอีกลอง เวลาสดแต่ในที่ที่ดีที่ดี เป็นรับตะกี้แต่ก็เป็นดี
อย่าก็อย่าได้ไอ้นี่ คือมันจะไปนะ
อืม
นี่นี่ก็ทำ
เอาทุกคนตอนนี้ก็ไปเลาะ ขั่วเส้นขั่วทุกคนเลย มาฮอดยามแรงๆมันเป็นธรรมศาสตร์แบบนี้แหละทุกคน มีน้ำไหลใสสะอาดดีทุกคนเลย มีชาวบ้านลงมาอาบน้ำหรือว่า เขาไปใส่หม้องทุกคนหรือว่าใส่ตาข่ายนี่แหละประมาณนั้นเลยทุกคนเลย โอ้เด็กหน่อยเห็นบ่เขาใส่หม้องอยู่ทุกคน ฝากเป็นกำลังใจเด้อ ประเทศใดเข้าตามเนาะที่มาเป็นกำลังใจก็ฮอ ยินดีต้อนรับทุกคนเลย เปละเย่ป่ะ ผมเมือง ตะยะ เออ เออ มาเจิ้งพี่เหรอ
เออเละคอมอยู่ไหน
คอมแน่
คือที่
ฮะ
ที่
เบิดคอมเมียน เพราะว่าโทรศัพท์น้อยของบอดงกามันเสียแล้วทุกคนเลย เพราะว่าตอนนี้บอดงใส่แท็บเล็ตอยู่ทุกคนคือ ไอแฟกนี่แหละ Note เก้า Ultra แต่ยังบ่ทันแล้ว เสียขา เทียเพราะว่าตอนนี้บอดงก็ยังดาวอยู่ทุกคนเพราะว่าบอดงก็บ่ได้เสียเงินเนาะ มี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยฝากมาแต่เพิ่นเสียตลอดทุกเดือนทุกคน ตอนนี้บอดงยังก็คืออยู่ที่ขัวเลยทุกคนเลย สิย่างไป พุ่นละ ตามฝั่งเมืองนั่น แล้วก็บอดงย่างกลับมาแล้วปาสิไปเข้าเมืองทุกคน ยามแรงๆบรรยากาศม่วนหลายทุกคนเลยแบบนี้แหละ กับบันส่วนเด้อเนี่ยนะเสมายแต่ไปวิลเจวิลเยงวิลเปิงวิลกระเดิบ กามุนีที่ตอนนี้ละไล่ตอนตะเบ้อเบ้อการมุนีธรรมศาสตร์ถึงจวลวีระเรื่องเด้อทุกคน บรรยากาศทุกคนม่วนหลาย เสียไรเบิ่งผู้สาวน้อยอาบน้ำทุกคน มีหลายๆคนที่มาอาบน้ำทุกคนนี่ อ๋อตัวผู้สาวน้อยอาบน้ำทุกคน ตอนนี้ คือว่าแบบว่า ดวงตะเวนก็มันอยู่ลงแล้วทุกคนเลย บ่ดงก็ย่างไปคอยย่างไปย่างมาแบบนี้ล่ะ มีผู้แสวผู้สาวมาหลายเพียบหลายคน แต่ยังบ่ทันหลายนะทุกคนถ้าตอนที่เขามาอาบน้ำเนาะประมาณอ่าหกโมงตอนแลงหรือว่า ใกล้สิค่ำพุ่นแหละก็สิอาบทุกคนหลายๆอันนี้เหลือแต่ผู้สาวอันหนึ่งทุกคนเบิ่งพูนผู้สาวคือสาวสุก สาวลาวเผ่ามังกองคือสาว แกงอาล่องทุกคนเลยโอ้โห เบิ่งผู้สาวลี่หน้าทุกคนอายหน้ากอง มีผู้สาวมาทางนั้นพูนผู้บ่าวผู้สาวผู้สาวมาหลายคนทุกคนก็มีหลายๆบ้านที่มาท่องเที่ยวที่อยู่บ้านบ่าวดง ไปนำบ่าวคนดังก่อนทุกคน
คนมักลิ้นผู้สาวเลย
เลย
อย่าเลยเลย เดี๋ยวถ่ายคลิปเดียว
มาทุกคนมารีวิวตอนแรงๆบรรยากาศยามแรงๆทุกคนดิม่วนหลาย
ไปกับตรงสั่ง
ตอนนี้บ่ดงใกล้สิกลับแล้วทุกคนกลับไปเมืองเพราะว่าสิไปเบิ่งน้องอยู่โรงสบาโรงพยาบาลทุกคน เพราะว่าน้องชายอยู่โรงพยาบาลคือน้องไซล่า บ่ดงกะ
เด็กใหม่นะ
มื้อนี้กะใจบุญขนาดทุกคนเพราะว่ามี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยฝากเงิน หนึ่งพันแปดร้อย บาททุกคน ก็ดีใจหลายหลายที่เพิ่นมาช่วยเหลือก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าสู่ได้ความไข้อย่าสู่มี ทุกคนเลย
ก็ยังจะยัดน้อง
นี่ผู้สาวน้อยทุกคนเบิ่งนะโอ้ผู้สาวน้อยเห็นบ่
ใหม่
ท่าบ่นี่คือท่าผู้สาวเด้อทุกคนท่าบ่โอ้มีท่าท่าผู้ชาย คือว่าท่าอยู่พุ่นมีแต่ท่าพวกผู้บ่าว บ้านอาล่องทุกคนเลย ก็ฝากพี่พี่พี่น้องๆมารับชมนำกันทุกคนว่ามันเป็นจังใด
อะไรสดได้มั้ย ปั๊มมึงชิบ
ไลฟ์สด
รถเก๋งนี่จะหมุนหมด
และเกาเกาลานดวงตา
อะไรแกอกีน่ะ อย่าถ่ายแล้วมึง สิบนาทีเลย
ก็ไลฟ์สดอันนั้นทุก นี่ไล่คนทุกคนเลย ก็ฝากเป็นกำลังใจเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำบ่ดงกาสิไลฟ์สดต่อไปหรือว่าทำคลิปต่อไปทุกคนเลย เห็นบ่ชาวบ้านมาใส่หม้องยามกลาง ตอนแรกทุกคนคือว่า ยามเย็นๆแบบนี้มีเข้ามาใส่หม้องมี มีทั่วบ้านมีแบบว่าธรรมศาสตร์เมื่อแรกตอนต้องแรกทุกคนเลยแบบนี้แหละคือที่บ้านบ่าวดงเขาบำรุงชีวิตไปประจำวันทุกคน เนาะ โอ้โหเก่งหลายทุกคน โอ้ เก่งเนาะ โอ้ <laughs> เก่งเก่งหลายเก่งหลาย
แม่ชายยาวตุ้มแม่ได้ยาวตุ้มไม่ได้เลย
นี่ทุกคนเลยเขาสิใส่หมอง
จากการนอนได้ด้วย
หลังจากเขาตันน้ำแล้วเขาสิใส่หมองแบบนี้เลยทุกคนนี่ เขามาหากินยามแรงๆแบบนี้แหละและฮอดยามกลางคืนเขามายามมองป้อป่าลายคือ ป่ามีหลายชนิดถือมองทุกคนนี่คือว่าตาข่ายนี่ล่ะนี่แบบนี้เห็นบ่ อ่าบ้านสวนเจาะม่วงบ่ ปาโต
เอาล่ะนี่เจ๊ยาวจะยาวล่ะ
บ้านสวนบ้านสวน
อ่าเย่ ปะตัวสบายโจ้
พูนพนักงานก็เมื่อแล้วทุกคนมีหลายๆคนที่เข้ามาเนาะบ่ฮู้ว่าพวกเพิ่นมา เวียกหยังหรือว่า มีปัญหาหยังที่พวกเพิ่นมายังบ่ฮู้จักทุกคนเด้อ แต่บ่าวดงก็สิไปเลยเด้อทุกคนเด้อขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมหรือว่าขอบคุณที่มากดไลค์กดแชร์ให้เด้อทุกคนเด้อให้อยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าสุใดความไข้อย่าสุมีแต่นี้ต่อไปนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสน ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้ สิ่งนั้นเด้อหมดทุกท่านที่เข้ามารับชมบ่ว่าทางภายในและต่างประเทศทุกคนเลย คำกล่าวว่าสบายดีบายบายเปิดไว้เนอะยาวเนี่ยนะเด้อ บาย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 
Yes, go. นั่นน่ะ น่ะอย่ามาปนสองอย่างเดียว เออล่ะที่ผมบอกไปยังที่อยากทำงาน